เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เก้านาฬิกาสี่นาทีวราวุธเผยนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ประสานทุกฝ่ายแก้ขอความร่วมมือประชาชนและสวมหน้ากากอนามัย เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีศรีสุวรรณเตรียมร้องกกต.สอบทักษิณหาเสียงนายกอบจ.เชียงใหม่ยุบพรรคเพื่อไทยให้คนนอกครอบงำ เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้นห้าสิบบาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทสี่สิบสี่สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพัน บาทขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ล่าสุด เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีตำรวจกองปราบปรามขอเวลาสอบปากคำรวบรวมหลักฐานสันทนาแจ้งความเอาผิดบินสี่ข้อหาปมบริจาคเสื้อสีชมพู
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup